สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้ามื้อนี้แม่ต่าย พาเพื่อนๆมาป่าอีกแล้วนะคะมื้อนี้แม่ต่ายสิพาเพื่อนๆมา เก็บเห็ดค่ะเป็นการเก็บเห็ดครั้งแรกปีแรก อ่าบ่แม่นครั้งแรกค่ะเป็นการเก็บเห็ดครั้งแรกของปีสองพัน สองพันยี่สิบนี่เนาะ อุปกรณ์แม่ต่ายก็สิมีนี่ค่ะกระตากระตาเก็บเห็ดเนาะแล้วก็สิมีมีดค่ะสิมีมีด สิมีมีดนะคะ มีดสำหรับปาดปาดเห็ดแล้วก็อันนี้คือว่าอย่างฮึ อันปัดไหม
แรง
แปลงแปรงสำหรับปัดอัน อัน โคลนบ่เอียงก่อนนะ นั่นแหละค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่ขาดบ่ได้นะคะเห็นแม่ต่ายอันเบ้าคลิปก่อนบ่คะว่าเป็นอย่างแม่ต่ายคือมีกระดิ่งเข้าไปนำ กระดิ่งนี่เพื่อว่าเฮาป้องกัน คันมีสัตว์สัตว์ร้ายคือจังว่าสัตว์ที่มันนั่น อ่าที่มันสามารถกัดเฮาเอียงเฮาได้นะคะคือจังหมีคือจังหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่มีข่าวว่าหมีกัดคนคนเก็บบูแบนั่นล่ะถ้าเฮามีกระดิ่งกริ๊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 งเข้าไปนำนี่มันสิมันสิย้านมันสิตื่นมันก็สิแล่นหนีมันก็สิบ่ได้มากัดมาเขามาไก่เฮาอะเนาะคะ นั่นล่ะ โอเคอุปกรณ์ทุกอย่างเฮาพร้อมแล้วตอนที่นี่เข้าไปเบิ่งในป่านะคะว่านี่ว่ามื้อนี้สิได้เฮ็ดบ่เด้อพี่น้องตามไปเลยนะคะไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ มื้อนี้มากับหลานกับกับเพื่อน มากับหลานหน่อยกับหมู่ มาสามคนค่ะ เป็นป่าที่ ที่แม่ต่ายมาทุกปีเลยแล้วก็ได้ทุกปีนะคะเฮ็ดแต่ตะกี้บ่เคยเห็นบ่เคยเฮ็ด YouTube เนาะบ่ได้ถ่ายบ่ได้อีหยังเนาะแต่ปีนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่สะอ้อนแต่สะอ้อนเฮ็ด แอนแอนเฮ็ดอันคือจังเฮ็ดน้ำมันกินบ่ได้แม่นบ่
เฮ้ยแดงอ่ะ
แห่ๆขาวๆนี่
แน่
เด้อ
น่าจะว่าแล้ว
อาลิซาสวัสดีค่ะหน่อยลูกสวัสดีค่ะโอ้อันนี้หลานหน่อย
สวัสดีค่ะ
ลูกครึ่งไทยสวีดิช ไทยสวีเดน เป็นสาวแล้ว
โอ้ย นี่เลย
แคนเตอร์แลนด์เอาเอาเก็บเก็บลูกเก็บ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 ลิซ่าผูกกันแล้วเก็บแล้ว
นี่จะ
นี่นะคะ อันนี้คือเอิญมาอย่างนะ
ตรัสอันนี้ตรัสคันตรัน
คันเตอร์แลนด์มันจะเป็นหลอกเหลืองๆเนาะค่ะฮะ
Vart kan jag lägga?
เอาเอายกมาให้ป้าต่ายดูดูลูกเอาใส่มือลูกเอาใส่มือดีๆเออยกเอาใส่กระตาป่ะนี่ ใส่กระตาเอาทิ้งใส่กระคุ
Var ska jag?
อ่ะเนี่ยมีอันนี้ด้วยเอาลูกใส่นี้ก็ได้เอา
Mm.
โอ้ เก็บเก็บอะไรนะเก็บเก็บเก็บ
Jag vill inte hålla med.
ทิ้งเลยไปลูกทิ้งเลยเลยเดี๋ยวอันนี้เลยเรา
Testa.
Vänta, vänta, Alisa vänta lite. บ่แล้วหรอกเอาพูดกะจับจับเอาเอาเอา ไปแล้ว
นี่วันก็บอกโลจากบอกเนี่ย
ปาดยุ่งไหม พี่พี่น้อง
นี่จะฟังผม ขยุวันขยุวัน
ไข่วัน
นะ ระวังยุงกัดนะ
เออพี่น้องจักมันเนียงปันเฮ็ดอันนี้เพิ่นมีมันเฮ็ดกินอีหลีเพิ่นบ่มีเพิ่งดู ก็จะเฮ็ดน้ำหมากนี่แหละสู จักย่าน บ่จากบาย โอ้ย คือหายากหาซ่าแท้น้อ ปูเอ้ยได้จักเหงาจัก โหนเมื่อได้ปูเอ้ยสองกระตานี่เต็มบ่เนาะ มึงดู เยอะ อ๋อ เนี่ยอันนี้บวกบวกสัตว์ สัตว์มาเล่น สัตว์เล่นน้ำ สัตว์ป่าเขามาเล่นน้ำอันนี้นะมันยานมากะลิงมันกะสิหนี มันเขามีมากะลิงกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ไหนลูกมีอยู่เหรอ นี่ไหมอันนี้อีหยังนี่อันนี้อีหยังนี่
ไหน
น้ำหมากบ่
ระวังเหยียบด้วยระวังเหยียบด้วย
อันตักเฮ็ดตายบ่
ไหน
ฮะ
กินได้ไต
บ่โอ้ยคือบ่กล้าไป
อ๋อ ฮะ
แล้วสิตักบูแบบบ่
กินได้กินได้
เฮ็ดให้หลานหน่อยได้
มัน
เก็บเอาน้อยๆก็เก็บเอาแล้วลูกมันอืดมันหยาบ
ฮะ
เก็บเอาหมดรถ
ต้องเหยียบด้วยนะ
ใช่
กำลังไตน่ะ เหยียบด้วยน่ะ
เอ๊ะคือแต่แต่คักแต่สัวมึงดู โอ้ยหน่อยโพด โอ้ย
นะ แต่เฮ็ดแดงมันก็เห็นเห็ดว่ะ
คนละปลาตีเดี๋ยวนี้มันบ่อันเดียวกันตีเดี๋ยวนี้ ยำแกงมันแซ่บแซ่บได้ล่ะ พี่พี่น้องโอ้ยมุนเอเล่โอ้ย ไอตุ่นเจ้าของเด้ มึงพี่ข่อยจักว่าตาบูแบจักว่าเป็นตาเห็ด เต็มหมดแล้วข่อยเนาะ
เยอะ
ขยวันเขาบ่มีขยวันเท่าไหร่ที่ตุ๊กตะเขาโอ้ย กิมกี้กิมกี้ป่านนมตุ่มผู้สาวซ้ำหน่อย นายแหนง ฟาดบูแบสมันหน่วยใหญ่อยู่บ่แต่
นี่เห็นแล้วไปดอกสองดอก
ฟาดบูแบหน่วยปักยัง โอ้ย เต็มตาเนี่ยได้ป่วย ให้แบกตาเป่าเมื่อแท้นี่ละละถ้าถ้ามึงนี่ละที่พี่หมายถึงข้างคือจัง คือจังต้นไม้ที่เขาตัดนี่ละมันหลายตอนปีนะเขาเก็บนั่นแหละ นี่ละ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 น้อยน้อยน้อย
ได้มัน
นี่ไปไปเก็บไปนี่ละไปเก็บนั่นละเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม คิดว่ามักอะไรกิน
โอ้ยทอนมเด็กหน่อยนี่แหละพี่น้องมึงดูแต่แต่อยู่ว่ามันนมอลิสาใหญ่กว่า
โอ้เนี่ยน้อยคลอเคแหละ มันก็ได้ไง
อีกสองอาทิตย์พอดีป่ะ จักอาทิตย์พอดี
ใส่หมวกไว้ลูกใส่หมวกไว้เดี๋ยวยุงกัดหัว
โอ้ยมันบ่ได้ดอกพี่น้องมันได้น้อยๆ ยุงกัด สั่นละพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่ได้บ่ได้ ได้น้อยๆมึงดู ได้น้อยๆ ได้หน่อยคักหน่อยแน่มันบ่มีมันแห้งโอ้มันบ่แห้งดอกมันบ่ทันได้เกิดมันยังน้อยๆอยู่ นี่ เบิ่งดู น้อยๆแต่แต่ นั่นละ ก็สิพากันเมื่อนั่นล่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้แหมมันบ่มี เอาไว้พบพ้อกันไหมในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าคลิปหน้าผู้ใดอยากให้แม่ไต้เฮ็ดอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ได้จ้ะเดี๋ยวแม่ไต้ อ่ะสิพาไปคันคันคันผู้ใดอยากเบิ่งธรรมชาติเบิ่งนั้นนู่นนี่นั่นแต่ว่าโปรแกรมต่อไปนี่ก็คันตักบลูแบร์แล้วแล้วนี่ก็นี่ละโปรแกรมต่อไปก็คือเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดก็สิมีคลิปเก็บเห็ดหลายๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สั่นละค่ะมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ค่ะถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ตรงนี้นะคะ มื้อนี้แม่ตายกับหลานหน่อยก็สิไปก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะสิลูก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่บ๊ายบายด้วยโอ้โอ้เก่ง